보니까 오늘 그 대회 날이더라고요.
แต่วันนี้ผมทราบมาว่าคือที่วิ่งเนี่ยเขามีแข่งฮะ
คนที่วิ่งอะไรนะคะ
มีแข่งครับ แข่งวิ่งอะฮะ
อ๋อ เออมีแข่งวิ่ง
어.
คนไทยมีแข่งวิ่งตลอด เราชอบวิ่ง
그 진짜 너무 멋있었어요.
อ๋อดูดีมากเลยครับ
รูปต่อไปเลยค่ะ นี่แหละ รูปนี้แหละ
맞아요. 오늘 그 공원에서 촬영한 사진이고 이렇게 멋진 공간에서 공원에서 뛸 수 있어서 진심으로 저의 행복 지수가 높아져서 행복했던 날이었습니다.
จริงๆฮะเอ่อรูปนี้ก็คือถ่ายที่สวนที่วิ่งเนี่ยแหละครับ ซึ่งผมบอกตรงเลยนะฮะได้มีโอกาสวิ่งในสวนที่สวยงามแบบนี้ทำให้เลเวลของความสุขของผมเนี่ยมันขึ้นไปสุดเลยนะฮะ จริงๆฮะ
ปรบมือให้กับบ่อบัวในจุดจุดนี้ด้วยค่ะ
이제 그렇게 아침에 뛰고 또 여러분들 만나니까 그 행복 지수가 지금 완전 max예요.
พอได้วิ่งที่สวนสวยๆแบบนี้ แล้วก็มาเจอกับแฟนๆในช่วงบ่ายแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ความสุขของผมอยู่ในระดับแม็กซิมัมเลยครับ
지금 대기권을 뚫고 있어요.
ตอนนี้มันเกินจะเกิน limit แล้วครับ
พี่ยูฝากบอกพี่โบกอมด้วยว่า พวกเราทุกคนตอนนี้ก็คือยิ้มไม่หยุด และเลเวลความสุขเราก็ระดับ maximum เช่นเดียวกันค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตส่งคิวเสียงสูงให้กับทีมงาน รูปต่อไปค่ะ
끝입니다.
หมดแล้วครับ
อ๋อหมดแล้ว อยากดูรูปไปเรื่อยๆ อยากอยู่กับอยากอยู่ด้วยกันนานๆ แต่ว่าเราต้องย้าย station แล้วนะคะ ซึ่งเวลาย้าย station โบกอมจะต้องพูดว่า
푸푸 ไปกันเถอะ
เย้ station ต่อไปกับ B Station ค่ะ station นี้แฟนๆ ชอบแน่นอนเพราะว่าเรากำลังจะได้รู้